สุดตาฟ้ากว้างสุดตามฝันสร้าง
ถ้าอยู่แต่ในกุฏิ ถึงเวลาออกมาท่านจะได้เห็น ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา โต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อยู่กับที่นะครับไม่ต้อง ลุกเข้ามาให้พระท่าน เดินไปพบอยู่นะครับ โดยเฉพาะด้านหลัง ไม่มีที่นั่งก็ ยืนเป็นแถวตรงนั้นก่อน ถ้าใดใจจริงจะติด พระป่าก็ยังทำได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราถวายไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ด และคณะ ลูกๆหลานๆพี่น้องประชาชนก็ จะมาทำทุกปีนะครับ พระเดชพระคุณสมเด็จพระคุณพระธันวาคมนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ สองเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ว่าโยมจะรับจงบอก
หรือท่านใดที่ยังไม่ได้รับปฏิทินของวัดนะครับ ปีนี้ปฏิทินเป็นรูป หลวงพ่อทองสองร้อยปี นะฮะ
เดินให้ทั่วเลยนะครับพระสงฆ์
ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาอยู่ในอุโบสถเป็นแรมเดือนเลย อาจจะแล้ว แห่งหลวงนะครับ ท่านก็จะลง เพราะว่าผ้าผืนใหญ่นั้น ก็เป็นสัญลักษณ์ของการ จะห้อยลงมา มาที่อะไร
คุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดบางพลีใหญ่กลาง จงเป็นสบายเดชะ ปกป้อง ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยกันทุกท่านเทอญ